โอเคครับ ต่อมานะครับก็จะสอนนะครับเกี่ยวกับการใช้ตัว Head Tracking นะครับหรือนะครับมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ ตัว Head Tracking นี้นะครับถ้าหากว่าต้องการใช้นะครับปกติแล้ว motion จะเป็นการขยับหมุนซ้ายหมุนขวา คราวนี้เราจะเปลี่ยนนะครับการใช้งานนะครับก็คือนะครับให้นะครับหันซ้ายหันขวาโดยการหันหน้านะครับ มุมมองนี้นะครับจะเป็นเหมือนนะครับเรานั่งอยู่ในเครื่องบินนะครับ แล้วก็มองเห็นมุมมองนะครับ เห็นมุมวิวนะครับ ตามที่เราหันนะครับก้มหน้าเงยหน้านะครับ ง่ายๆเลยครับ เพียงแค่นะครับเราปัดลงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันจะมีรูปกลมๆคล้ายๆกับรูปโลกนะครับ กดเข้าไปนะครับ ให้มันเป็นสีเหลืองนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถใช้ตัวฟังก์ชัน Head Tracking ได้แล้วนะครับ ง่ายแค่นี้เองนะครับ โอเคอ่ะต่อมานะครับ ถ้าหากว่าเราต้องใช้อ่าฟังก์ชัน Turtle Mode นะครับ Turtle Mode เดี๋ยวผมอธิบายก่อนก็เป็นโหมดที่ตัวโดรนนั้นมีการนะครับ ออยู่ในท่าที่หงายท้องแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องการที่จะใช้งานต่อโดยที่ไม่ต้องไปหยิบตัวโดรนนะครับเพื่อจะพลิกกลับ ในฟังก์ชันนี้นะครับ เราต้องการที่จะใช้งานตัวโดรนต้องอยู่ในหน้าในท่านี้เท่านั้นนะครับ เสร็จแล้ววิธีการใช้นะครับก็คือนะครับ เราปัดออกนะครับ เสร็จแล้วเราเข้าตรงคำว่าตัว control นะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงไปข้างล่างสุดนะครับ มันจะมีคำว่า Turtle Mode ตรงนี้ครับ แล้วเรากดเข้าไปปุ๊บนะครับเราดูตัวโดรนนะครับ มันจะมีการพลิกตีลังกานะครับ เพื่อให้อยู่ในท่านี้นะครับ เพื่อจะใช้งานต่อได้นะครับเพียงเท่านี้เอง แล้วเราก็ทำการสตาร์ทนะครับ แล้วก็บินต่อนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปเก็บโดรนนะครับ แต่เงื่อนไขก็คือว่านะครับตัวโดรนนั้นนะครับต้องนะครับมีแบตเตอรี่ แบตไม่หลุดนะครับอ่าแล้วก็นะครับอยู่ในพื้นที่เรียบนะครับ ซึ่งอาจจะ ตกอยู่ในพื้นที่ที่มันสามารถที่จะพลิกกลับมาได้นะครับ โอเคครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่จะอยากแนะนำนะครับสำหรับ บุคคลที่บินโดรนนะครับเสร็จแล้วเนี่ย มีบุคคลที่สองนะครับ หรือเป็นบุคคลที่ซ้อนดูภาพที่เราอาจจะเป็นคนบินโดรน นะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นคนบินนะไอคนที่ซ้อนเนี่ยนะครับ ตัวนี้ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะส่งสัญญาณภาพนะครับ ของตัวโดรนที่เราบินอยู่จากแว่นตัวนี้นะครับ ไปให้กับแว่นอีกหนึ่งตัว หรือสองตัวหรือสามตัวก็ช่างนะครับ เป็นโหมดผู้ชมแล้วกันนะครับ ดังนั้นเวลาเราใช้งานนะครับ เราต้องตั้งค่าของแว่นของเราก่อนนะครับ อย่างอย่างแรกเลยนะครับเราปัดออกนะครับ ก็เลื่อนมาคำว่า transmission นะครับ กดเข้าไปนะครับ จะมีคำว่า pilot นะครับ pilot กับ audience นะครับ ในส่วนของคนขับเองนะครับ เข้าในส่วนของคำว่า pilot นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยนจาก off นะครับ ให้มันเป็น on นะครับ ไม่ว่านะครับเมนูจะเป็น auto หรือ manual ก็ได้นะครับ เปิดแค่นี้นะครับทาง คนขับไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ก็บินได้เลย ในส่วนของคนที่เป็นคนซ้อนหรือคนดูนะครับ หรือผู้ชมนะครับ ให้ปัดออกเสร็จแล้วก็เลือกมาคำว่า transmission เหมือนกัน แต่ให้เลือกเมนูคำว่า audience นะครับ พอเสร็จแล้วเข้า audience นะครับเราก็กด refresh นะครับ เราจะมีช่องโชว์ขึ้นมานะครับ ช่องก็คือช่อง broadcasting สอง ซี เก้าหก นะครับ แล้วก็กดเข้าไปชมได้เลย เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของคนที่เป็นคนซ้อนก็จะเห็นภาพนะครับ เดียวกันกับคนขับนะเท่านี้เองครับง่ายๆ โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดติดตามเพจ Piccasus ด้วยนะครับสำหรับคลิปดีๆวันนี้นะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามนะครับในคลิปต่อไปว่านะครับจะมีสินค้าอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมมาทำเพิ่มเติมให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ